สวัสดีค่ะวันนี้มาสอนภาษาพาม่านะคะชื่อผลไม้ต่างๆภาษาพาม่าเขาเรียกว่าปานดีปานดีมักกลาดีมักกลาดีเมงโคตี ยตีเลยมอดีเลยมอดีไปแนดีไปแนดีออาดีออสาดีโมปานดีโมปานดีเต็มบอดี เชอรี <Cherry> ่ตีตัมเปียดีลายชีดีแจ๊ะเมาตีทอบาตีบลูเบอร์รี่ตี กีวิตีสับิตตีตาเลดีองดีสตรอเบอรี่ตี ngapio di, duwen di, nak nak ti, nak kamau ti, tak ลามยาดีเาวยานดีตตีโซขอบคุณที่รับชมนะคะ